ตกปลาแม่เจ้าคือว่าต้องโก ตกปลาได้ยายฝนยายฝนเป็นผู้นางตก บ้านเป็นผู้ยืนให้กำลังใจ
เตะเป็นบ่น้อ เตะเป็นบ่ เตะได้บ่ เอาเตะ เตะสิจ๊ะ <laughs> ไปข้างหลังแล้วหนุนไปนู่นแล้ว เตะแล้วข้างหลังแล้วหนุน อยู่ข้างหลังนะเห็นบ่อ้าว ไปเลยเตะเลย นู่นนะข้างหลังเห็นไหมเออนั่นแหละ อืม เตะ เอ้ยเก่งมาก <laughs> ไปแล้วไปแล้วหนูไป ไปเอามาเก็บมาแล้ว เก็บมาแล้ว เตะไม่โดนแล้วอ่ะ
แต่เก่งดีว่ะ
เออเตะเก่งนี่หว่า
อุ้ย
เอาเตะเร็ว เตะเร็วเตะเร็ว เอ้ยเตะย้อนหลังด้วยโน่นโน่นไปนู่นแล้วเตะไปแล้ว เจอเปล่าอ้าวเตะ <laughs> เตะไม่โดนแล้วอ่ะเออเตะมาแล้ว เออเตะขาหลังเลยเนี่ยเห็นไหมข้างหลังเนี่ย เตะให้โดนสิเห็นไหมนุ่น อ้าว ไหนเอ่ยลูกบอลอยู่ไหนอ่ะหาให้เจอหาให้เจอ
หลังก่อน
เออ อ้าวเก็บเก็บเอออย่างนั้นแหละเก่งมาก มานี่แล้วเอาเตะอีก โอ้โหเก่งเก่งเก่งเบิ้ลเก็บมาแล้ว เก่งจังเลย นั่นแหละ อ่ะโยนมาเลย อ้าวคนอ่ะอ้วนเก็บมาอ่ะไม่ต้องไม่ต้อง อ่านั่นแหละ เตะ นั่นแหละ